แน่ บ่ไหวบ่
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน เออ สด สด สด
สิไปใส่หน้าอัน
ผัดแซ่บๆ
หน้าไว้ที่ หน้าหม่องต่อนะ เรื่อง
ทีมงานครับ มานะครับ
หน้าพญาที
อยากไปใส่เบ็ดครับ คุณ
เออ หม่อง
หมู่พาไป
แปลวต่อนั่น
โอ้ พุ่น พุ่น
เออ ตรงหาม
มันเก็บ
แม่นอ้าย น้ำมันเอาไว้จูต่อ สักพักเลย เอฟซี เชฟบ้านป่า ผัดเอี่ยน โอ้ย กินข้าวแลงกันนะครับ เอฟซี เชฟบ้านป่า แซ่บนัวครัวบ้านป่าคือเก่า ผัดเอี่ยนสูตรลาวๆ บ้านเฮานะครับ คักๆ เลย เอี่ยนไอ้ออด ให้สองตัว ของข่อยได้สองตัว
โอ้ เป็นสี่บ่
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับผัดเอี่ยน บ้านเฮามันว่า บ้านเฮามันต้องข้าวเหนียวเลย เอา
เป็นไงนัวบ่
ที่สุด นัว ครับ
เอาลูกโดดได้ บ่ไหวบ่
เอาเลยก่อน
เอาไว้ก่อน เออ สดสดสด
ลูกโดดอยู่บ่
เอาลูกโดด ลูกโดด ลูกโดดนะ เออ โอ้ย คือเอาหน่อยหน่อยเลย
นะฮะ หน่อยแน่นในด้วยเนาะ
อื้อหือ ผัดเอี่ยนเนาะ นี่นะ ผู้นี้เพิ่นอยากไปใส่เบ็ดครับ แต่หมู่พาไป
เราหมู่อยู่
มันมือหมู่ไปบ่ไป
หมู่อยากไป หมู่ไปบ่ไป ตอนนี้ออกไปเลยเด้อ
ฮะ
แซ่บแซ่บ
บ่ว่างเลยเนาะ
เยี่ยมเลย
ผัดเอี่ยนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ บ่ยาวครับ แต่ก็อยากให้เบิ่งอะ
ลาบาดคอจุก
โอ้ย